น้องๆคนไหนที่มีความหลงใหลในงานศิลปะ และอยากต่อยอดเป็นธุรกิจจริง ห้ามพลาดโครงการนี้เลย Design Hero OK E-Cigarette และในปีนี้มาในหัวข้อ Wake up and understand the hazard of vaping and e-cigarette คือน้องๆเนี่ย จะได้ทำชิ้นงานศิลปะที่สามารถสร้างรายได้ขึ้นมาจริง ๆ และต้องทำเองตั้งแต่ต้นจนจบ โดยมีเทรนเนอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาตลอดการแข่งขัน ได้ฝึกแบบครบจบในที่เดียว การแข่งขันปีนี้มีทั้งหมด สี่ ประเภทคือ หนึ่ง. ประเภท Graphic Design จะได้ร่วมงานกับคุณประพัฒน์สมบูรณ์สิทธิ์จากแบรนด์ Q Design and Play แบรนด์เสื้อผ้าภายใต้แนวคิดการเสียดสีสังคมที่ดังไกลระดับโลก สอง. ประเภทผลงานศิลปะหรือของตกแต่ง จะได้ร่วมงานกับคุณเอ๋วิชุลดาปันทลานุวงศ์เจ้าของแบรนด์วิชุลดา แบรนด์ที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ สาม. ประเภท Art Toy จะได้ร่วมงานกับคุณชยานีนอ่อนมา จากแบรนด์ Toy Lazy ที่มีผลงาน Art Toy ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากมาย สี่. ประเภทวิดีโอ จะได้ร่วมงานกับ Bicky Carry TikTok ชื่อดังที่มียอดผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน คน ถ้าน้องที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบสี่ ทีมได้แล้วก็ จะได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปกับพี่ๆเทรนเนอร์ทั้งหมด สาม วัน สอง คืน รับความรู้กันแบบถึงพริกถึงขิง และ สิบสอง ทีมสุดท้าย จะได้รับทุนสนับสนุนเพื่อนำไปผลิตชิ้นงาน prototype จำนวน ห้าหมื่น บาท โดยผลงานที่มีความโดดเด่นจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ต้องบอกเลย โครงการนี้โคตรจะเจ๋งเพราะจะทำให้น้องๆ ได้ฝึกเป็นผู้ประกอบการธุรกิจด้านศิลปะตัวจริง ถ้าน้องคนไหนที่มีของและอยากมาปล่อยไอเดียเจ๋งๆ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แต่แอบกระซิบว่าปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้แล้วนะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะล่ะ